ไหวซื่อๆดอก
แม่น ถ้ากินดูแล้ว
อันนี้ไปอูไว้อยู่หั่นอันอันเจ้า
แต่ว่าเห็นอัดไว้เหิงก็มีแซ่บได้เว้ยเอ้ย
บ่บ่
มันยากมันเป็นมันโอ้ยเห็นว่าได้น่ะกินไวๆเลย
อืม
ยังแซ่บเด็ดนะ
คือว่าไว้ให้ลูกสละ
อืม
อืม
เอาคู่เอาน้องเบะ
ห้องเพิ่นกินน้ำแน่น่ะตาย
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ปอนเด้อกินกินแกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดละโงก
แซ่บอยู่
แกงเห็ดละโงก
อัน
อืม ไม่ยาสินะเอาแกงแล้วมาส่งคอยไปกินเมาค่ะ
อืม
แซ่บบ่น่ะตาย
แซ่บ หรือเป็นแต่ข่อยหิวข้าวของ
อืม
เออบะมีแม่นบะสามละเบ้ย
ฮู้จักกินข้าวกินน้ำไม่ได้เจ้าหั่น
มีแม่นบะสามแล้ว
กินอยู่ตลอดเลย
อืม
อืมพุ่มพุ่มสี่สี่โมงแรก
โอ้
พูด
ข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกอิหยังอยู่สี่สี่สี่โมงแลงแล้ว
แม่นน่ะมีได้เบะผัวได้มื้อนี้น่ะ
อืม
คือใกล้กับหมู่อยู่บ่
มีเถอะเบะ
บ่
ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเผลอโด่งไม่ได้ด้านนี้ค่อยน่ะแม่นค่อยก็เลยไม่ได้ซื้อน้ำพ้นจักเถอะกะละข้าเจ้าว่าตัวนี้เด้อกันไม่ได้ซื้อน้ำ
อืม เนาะ
มีเอฟซีถืออยู่เด้
จ้าเถอะ
อัน
อ๋อแซ่บหลาย
เพิ่นว่าไปทายอันเอียงเกาะ ทายไข่มือน่ะนะ
ไปทำความ
อ๋อเสียงเสียงใครผู้เห็นนะเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ดน่ะนะ
อ๋อแม่น เอฟ ซี ถือหลาย เอฟซี
แล้วถือ
น่ะเขาเจ้าเบิ่งได้สะ
แล้วถือใบหนึ่งแล้วถือใบหนึ่ง
อืม เอฟ ซี ถือหลายขนาด
คืออะไรนะ
เอฟซี ผู้นั้น เอฟซี ผู้นี้ถือ
ตาย กินแกงเห็ด
อืม
เห็ดละโงก
ให้ป้าออนเอาผู้เดียวก็พอแล้ว
ไม่แซ่บจังไดเนาะจะสี่สี่โมงบนว่า
อืม
กินหมดมือว่าซ่า
เอา เอาเบิดเอาเบิดหั่นล่ะนะตายออกมาอีกก่อนนะมาสดอีกก่อนนะตายเอ้ย
เออ
เบิดละบ่เปิดเบิดอีก้เบิดแล้วว่าซั่นว่า
มันเบิดแล้ววะโอ ย
แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงเห็ดละโงกค่ะ
เออแม่นแกงเห็ดละโงกสุกไอ้สดๆเนาะ
ใครคือเปิดเพลงดีแท้
แม่น
ห่วย ระวังเด้อ
ก็จังหวะนั้นแล้วยังมาลงไลน์นะเขาได้เสียงเพลงอะละ
อืม เอาเปิดโลดแล้วแต่
เออพรุ่งนี้นะคะย่าพาจะไปเก็บเห็ดใช่ไหมป้าออน
ค่ะ ย่าจะสิไปบ่มื้ออื่นนี่
ถ้าจะไหวไหมล่ะพวกเนี้ย
จักแล้วหอดมือ
หอน
ที่หอน
อื่นก็
มือ
ที่ไหวบ่
อืม
ที่ไปเก็บเห็ดไหวบ่
เจ้าสิไหวบ่มื้ออื่นน่ะ
จักไหวบ่ไหวแล้วบ่ทันได้ว่าล่ะ
ลูกชาย
แนวขึ้นภูขึ้นเขาลูกชายก็บ่อยากให้ไปนะ
อืม
ลูกชายเจ้าบอกว่าอยู่เมาะๆแม่ๆว่าซั่นว่ายาก็สิเอามาให้กินอยู่ฮอดเรือนนี่ว่าซั่นละว่า
นั่นล่ะอืม
เออ
กว้างซื่อๆสะออนเนาะไปเก็บมาเห็นงาม
อืม อืม
ทำคืออยู่บ้านเนี่ยของหวยบ่ว่าล่ะ
อืม
มันบ่
อยู่ทางบ้านขึ้นผู้แบบนี้อยู่บ่แม่
มีผู้ บ่ บ่มีผู้มันหาบไปจังซี่แหละ
เป็นที่ราบเลยเนาะ
ไปแล้วอืมมาหังบ่มี มันบ่ทันคนคนหลาย
นี่แม่นบอกเขาไปใต้อะตั้งแต่สี่ห้าทุ่มปี
ไม่เขาจะไปเอาแต่กลางคืนพุ่น
อันนี้ก็ยังเขาไปใต้อยู่ได้ยาเอ้ยเมื่อยังมื้ออื่นน่ะเขาไปใต้
ฮัลโหล ใต้อย่างแล้วเนาะเขาเจ้าเขาเจ้าเนาะ
เมื่อเช้านี่น่ะชุบก้อยขึ้นไปน่ะเขาลงมาแล้ว
เออเจ้าว่าได้คือมันเขาเจ้าเนาะแต่เช้า
อืม แม่น
อืม
คือ
ชุบก้อยขึ้นไปแล้วเขาลงมาพอดี
คือ คือพ่อตู้แล้วเว้านี่แหละเขาเจ้า เขาเจ้าไปไต่มาแล้วว่าซั่นอันที่ว่าซุมเจ้าไปหาในเรือเขาเจ้าไต่แล้วว่าซั่น แม่นความ
มัน
เหลือเท่า
เรา
หลาย
ที่เขาไม่เห็นเนาะ
อืมอืม
เหลือเก็บตก
คือเฮ็ดเพอมันไต่บ่ได้เลยเฮ็ดเพอเนาะ
จ้า แต่ว่ายังดีที่ที่อันมันได้เบอร์ไหมเบอร์มันถูกแล้วเขาไม่เห็นเบิดนะแม่อืมเขาเห็นมีเมดแล้วเขาเอามีเมดเนาะเฮาไปตำหลังเฮาก็เห็น
อืม แม่น
อืม
อยู่ทางบ้านยังบ่ได้ขึ้นปีนเขาปีนหยังไปหา
หันก็ยังได้ดอกบานอยู่นะขนาดเขาไปไต่เท่านั้นกะ ยังมีดอกบานอยู่ด้วยค่ะป้าหอน
ฮะ
ยังมีดอกบานนะขนาดเขาไปไต่นะคะ
อืม
บ่
ใช้ไฟไปส่องเอาอย่างนั้นก็ยังมีดอกบานเยอะแยะ
อื
<laughs> จ้ะ
ม
เก็บตกหรือว่าหรือว่าเพิ่นบ่เอาดอกบาน
อย่างที่วันนี้นะ บอมันมันเขาบ่เห็น
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็น
เอาดอกคือบานเพิ่งเวอร์อยู่บ่เห็นมัน
บ่เห็นในนกยูงไอ้มันมันบ่เป็นไหนมันมีอันยาเพกนะนะยาเพกนะโอ้ยพกเถอะเด้อยา
อ่า แม่น
อืม
ขึ้นไป
อืมย่าต้องไปสัมผัสแล้วยัง
ใช่
โอ้ยเห็นแม่ป้าจำลองไปนะรับเปิดหา
อ๋อ
อืม
แต่เขาก็เอาไม่หมดทุกดอกหรอกถ้าเอาหมดทุกดอกแล้วไม่มีดอกบานแล้ว แต่พรุ่งนี้น่ะดอกไหนที่เราไม่เอาวันนี้น่ะบานเลยแหละพรุ่งนี้น่ะ
เออ มื้อนี้มื้อมื้อแรกเนาะเขาเจ้าขึ้นไปหาเนาะ
แต่มื้อแรกค่ะแม่นแต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยมื้อสองกำลังว่าหลายอยู่แต่ว่าเฮ็ดนี่ป้าอ่อนได้เห็นฮอดอัน
แม่น แม่นค่ะ
วันที่สามที่สี่ไปแล้วนะไม่ได้ไดมันจะได้ทดดอกบาน
แม่น
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เห็นไปนะโอ้เห็นแต่ไข่กับตุ่มๆงามๆเลยมื้ออื่นนะยังได้อยู่เพราะว่าอ้อวันที่สอง
อ๋อ แม่นแล้วบัดนี้ แม่น
ค่ะเพราะว่ามันละมีอ้อตลอดได้เฮ็ดนี่นะอ้อเป็นช่วงเลยค่ะนี่
แม่น
ถ้าหมดถ้าหมดก็หมดไปเลย
ได้กินมันน่ะไปเฮ็ดเสื้อ
จ้ะ
เมื่อวานพุ่น
โอ
โอ้อันอัน้อันเชื้อเฮ็ดบ่ใหญ่นั่นน่ะ
เสื้อเฮ็ด
อืมเห็นเขาเจ้าก็เว้าเอาไปอีกแบบนั้นละ
อืมเอาไปวานไว้น้ำดิน
ไปว่านไว้แถวไอ้โค่นต้นไม้นะมันก็อ้ออยู่ไดแม่น
เลาะหน้าเลาะ อืมเลาะโพน จังสิได้กินวะ
บ่ได้หาอีกแล้วบัดนี้
สีม่วน
อืม
พูดน่ะแต่ละดังขึ้นดังขึ้น
ก็ปีหน้าพุ่นแหล้วเนาะก็คือเฮาปลูกเฮ็ดนั่นแหละ
พี่น้อง
ย่าพาเอาไว้ทำ
จังว่าม่วน
ทำเป็นเชื้อเห็ดนะคะ นี่นะคะ
เออ
ถ้าสิม่วนคัก
ปาด
ก็ได้
เนาะ
ออกแล้วนะคะนี่นะคะ
กินนั่นแหละ
อย่ามวนหลายเด้ออย่ามวนเด้อ
เชื้อเห็ดเชื้อเห็ดละโงกนะคะ
อืม
ยังดีอยู่ได้เสียงดนตรีเงิน
นี่นะคะ
ยิ่งดังเลย
เนาะ
ปะนางเขาจะบ่ไปเก็บไก่ได้เก็บแต่น้ำหน้าเขาจะ
เอาโลดเต็มที่ เอาที่สบายใจอ่าเอาที่สบายใจเออ
เอาไปวานไว้เราตีนโพ่นมัน
อืม
มันเปื่อยอ่ะมันก็เป็นเฮ็ดตัวเนาะ
อืม
เป็นเฮ็ด อันนี้บอที่เพิ่นเอาไปไว้ทำเป็นเชื้อเนาะ
อืม เออก็อันนี้ล่ะฮันจะเพิ่นสิเฮ็ดเสื้อเฮ็ดมาปลูกว่าซั่นเฮาปลูกเฮาหยังเด้เฮ็ดนางร่มนางแล้ง
บอก เอาลงหางเลย
อืมมันจะปลูกไว้เฮ็ดบดเฮ็ดเบิดซุมื้อนี้ เขาเจ้าก็เอาเสื้อไปก่อยเอาน่ะ
อ่อนครับอ่อน โอ้ยลมหนักมาแต่ก่อนหญ้าหญ้าเขาเรียกหญ้า ตอนนี้ตัดออกไปหมดแล้ว หญ้าที่ดูปลูก โจะโจะ ไป เราจะมีเสียงเพลงก่อนนะ
ต้นทุเรียนนะคะ หลังจากฟังย่าพาคุยเรื่อง เรื่องเห็ดแล้วนะคะย่าพาจะไปหาเห็ดนะคะพรุ่งนี้นะคะ จะไปกับป้าจำลองนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศ นี่ก็จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ป้าออน มาถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้ดูนะคะนี่นะคะ ป้าออนเดินมาข้างหลังบ้านนะคะนี่นะคะ องค์ปู่ปริจินะคะองค์ปู่ปริจิตนะคะนี่นะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ